สบายดีพ่อแม่พี่น้องพวกน้องลาสาวนากายมื้อนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้วันอาทิตย์ก็คือวันหยุดของน้องลาแต่มื้อนี้น้องลาก็บ่ได้หยุดเนาะเพราะว่า เราจะมาเก็บเมียนครัวพี่น้อง เพราะว่า มื้อเข้าเวียกก็คือเราบ่มีเวลาเลยพี่น้องน้องลาบ่มีเวลาเมียนครัวเลยเนาะน้องลาก็จะใช้โอกาสแบบวันหยุดในวันอาทิตย์นี่แหละตื่นเช้ามาก็ ก็จะเมียนจะเสร็จเนาะก็จะอนามัย ห้องหรือ ห้องนอนหรือว่าห้องครัวนี่ก็คืออาทิตย์ละครั้งพี่น้อง แต่เทื่อบางทีน้องลาก็บ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังเนาะเพราะว่าบางเทื่อมันก็บ่ทันพี่น้องเอ้ยคันว่าช่วงใดบ่ทันน้องลาก็จะบ่ได้ถ่ายเนาะ ไปหลังไปใส่อันนี้ จ้าพี่น้อง ก็คือเมียนกับน้องลาก็จะเก็บออกเมียนออกเสร็จในนี้ทุกอย่างก็คือเก็บออกเสร็จเนาะ เราก็จะเก็บจะอนามัยใหม่ไว้ทุกอย่าง นี่คือหม้อปิ้งน้องลา ใช้งานอยู่กับเพื่อนพี่น้องไปใช้งานอยู่กับเพื่อนจักมาแต่ใส่ อืม ลุกเบิด เพราะว่าห้องครัวน้องหลานบ่มีโต๊ะทำกับข้าวเนาะพี่น้องน้องหลากอะเอาตัวนี้มาไว้ใส่เครื่องไซแล้วก็ คือเวลาทำกับข้าวก็ทำกับพื้นเลยก็จะมีน้องหลาก็จะเก็บเป็นโถแล้วก็เอาเหล็กห้องเนาะเฮ็ดเป็นโต๊ะพอได้เอามาหั่นหั่นหั่นนี่เนาะ เสร็จแล้วแล้วก็จะเอาเข้าไปนี่เลย เก็บเขาคืน เตาไฟฟ้าเราบ่มีโต๊ะวาง น้องหลาก็จะกวบไว้อยู่แบบนี้แหละกะ เมื่อใดที่เราอยากใช้พู้นแหละจึงได้ค้นออกมาใช้พี่น้อง เก็บเข้าชั้นไว้ แบบนี้ใส่บนเทียนถ้วยมันด้วย เสร็จแล้วก็จะเก็บเข่าคืนแบบนี้เลย นัวก็เบิดอีกละ การเรียนห้องของเฮาก็จะประมาณนี้นะพี่น้อง มาพี่น้อง หลังจากเมียนนั้นแล้วเราก็จะมาซักจะมาปั่นเครื่องไว้เนาะปั่นเครื่องไว้แล้วจะไปล้างถ้วย ลงหม้อน้ำมัน ลงหม้อน้ำมันพี่น้องเอ้ย จะปั่นเป็นสองเทื่อนะเพราะว่าเครื่องมันหลาย ซึ่งอาทิตย์ที่พี่น้องเฮ็ดน้องหลาก็จะไปถ่ายเนาะ ลงในคลิป อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ของน้องหลาทำงาน เก็บห้อง นี่ก็เก็บถ้วยเก็บพวงมาล้างพี่น้องปั่นเครื่องไว้แล้ว เพราะว่า ตอนแรงประมาณบ่ายสามบ่ายบ่ายสามก็จะมีรถมาหับไปตลาดนะ น้องหลาก็จะได้ไปตลาดอีกอาทิตย์นี้พี่น้องเพราะว่า ข้าวเหนียวเบิดตั้งแต่ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าก็คือเราจะกินแต่ตอนเย็นเนาะที่เลิกงานมาแบบ คันสินึ่งข้าวเหนียวกินมันก็โดน มันก็สิเลิกน้องหลาก็เลย สองสองอย่าง เวลาไปงานกินข้าวเหนียวกะบ่แล้วเออบ่แม่นพี่น้องกินข้าวเจ้าก็บ่แล้วพี่น้องก็ ต้องได้แบบ เป็นข้าวเหนียวอย่างเดียวถึงจะอยู่ท้องเพราะว่าเขาเฮ็ดงานทั้งวันเนาะเพราะว่าน้องหลาเฮ็ดงานกะเริ่มเข้างานแปดโมงเช้าเลิกกะสามทุ่มพี่น้อง นี่เนาะชีวิตของสาวลาวที่อาศัยอยู่ไทยเนาะ วิถีชีวิตบ่มีหยังหลายพี่น้อง ตื่นมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปงานค่ำมากอะกินข้าวนอน น้องล่าซื้อมีดอันนี้มาพี่น้องมาไซส์บ่พอเถอะมันมักขึ้นสนิม มันต้องได้พักตลอด มันเป็นหยัง พวกหมอพวกถ้วยก็คือน้องลาเฮ็ดกินเมื่อวานนี้แหละจ้ะเลิกเวียกมาเนาะพี่น้องเฮ็ดกินเมื่อคืนนี้ ก็เมื่อยพี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้วก็อาบน้ำนอนตะเวน ก็เลยบ่ได้เก็บมาล้างก็คิดว่าเออวันหยุดแล้วค่อยล้างค่อยเก็บทีเดียว เพราะว่าเราได้นอนเต็มอิ่มเต็มตาเนาะเราตื่นมากอะ วันนี้ถือว่าตื่นสวยเนาะเพราะว่า หยุดงานน้องลาตื่นมาเก้าโมงตอนนี้เก้าโมงเช้า ก็ได้ตื่นอาทิตย์ละเทื่อเนาะที่ได้ตื่นสายแบบนี้ ถ้าหาเงินได้แล้วกลับบ้านได้ ก็ยังบ่ฮู้ว่าสิกลับไปเฮ็ดหยัง แต่ว่าคิดๆไว้ก็คือน้องลาจะกลับไปค้าไปขายคือเก่าพี่น้องก็ขอเก็บทุนเก็บฮอนอีกยากหน่อย อีกจักปีสองปีเนาะ เพราะว่า ตอนนี้น้องลาคือเก็บแบบ น้องลาแยกเงินออกเป็นสามส่วนพี่น้องก็คือหนึ่งคือค่าใช้จ่ายสองก็คือน้องลาเก็บไว้เพื่อยามตัวเองเจ็บเป็นพี่น้อง และอีกส่วนหนึ่งก็คือน้องลาจะเก็บแบบไว้เฮ็ดทึนเฮ็ด ไว้เป็นทุนสร้างตัวเนาะในเวลาที่เรากลับบ้านไป ถ้าเราบ่แบ่งอันนี้ถ้าเราอันนี้ก็ก็คือหาเงินกินไปวันๆก็จะบ่มีค่า ในการมาหาเงินเฮ็ดงาน เป้าหมายชัดเจนอยู่แต่บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดได้หรือบ่พี่น้อง แต่ถ้าถามว่าร้อยทั้งร้อยก็คืออยากกลับไปเป็นแม่ค้าเนาะ อยากไปเป็นแม่ค้าคือเก่าแบบเราเคยเฮ็ดเคยหาแบบนั้น เราก็ยังอยากเฮ็ดอยู่คือเก่า อันนี้คือกระปุกปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกน้องลาซื้อปลาแดกตอนมากินเนาะมันเบิดแล้วก็เลย อย่าล้างไว้ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดบ่หาก็จะบ่มีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ทางเราในหนึ่งก็น้องหล้าก็ซ้ำแบบตัวคนเดียว เพราะว่าน้องหล้าบ่มีพ่อบ่มีแม่แล้วเฮาก็ต้องได้เฮ็ดได้สร้างให้เพิ่นเองเนาะ คือแต่ก่อนเนาะแบบ ก็มีแหละบางคนก็ว่าเออเอื้อยอ้ายก็มีอยู่ก็เป็นหยังคือบ่ ให้เพิ่นช่วยเรื่องช่วยเพิ่นช่วยได้ก็เฮาก็ต้องหัดช่วยและพึ่งพาตัวเองเนาะคือเอื้อยอ้ายเพิ่นก็จะมีแบบเพิ่นก็ครอบครัวของเพิ่นแหละ คือให้เพิ่นดึงเพิ่นช่วยเฮาตลอดไปมันก็อาจจะบ่ได้เนาะ แล้วก็ให้หลายเกินไปมันก็ให้บ่ได้อีกพี่น้องถ้าให้เล็กๆน้อยๆก็เพิ่นก็ให้ได้แต่ว่าแบบ ด้วยเศรษฐกิจบ้านเมืองของเฮามันก็บ่ค่อยดีเนาะถ้าว่า ทุนบ่ถึงการค้าขายเฮาก็ ไปยาก เพราะว่าทุกอย่างมันต้องใช้เงินพี่น้อง อย่างมันต้องใช้เงินอย่างเดียว แต่ว่าการที่เราหาเองเรามีทุนเป็นของตัวเองถ้าเวลาเราอยากเฮ็ดหยังเราก็บ่เกรงใจไผเราเฮ็ดได้เต็มที่พี่น้อง ด้วยการกู้หนี้ยืมสินมาถ้าเรากู้หนี้ยืมสินมาเฮ็ดก็จะ จะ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 มีความลำบากใจเฮ็ดหยังก็บ่ได้เต็มที่แล้วก็แบบเราก็เกรงๆกลัวๆย้านเนาะ ถ้าเรามีทุนเต็มร้อยแล้วเราทุ่มใส่กับมันเต็มที่มันก็น่าจะไปได้ดีกว่า สำหรับความคิดน้องหล้าก็จะเป็นแบบนี้ก็เลย ตัดสินใจมาฝั่งไทยพี่น้องมา หาเงินเนาะน้องหล้าค่ะมาฝั่งไทยได้สามเดือนน้องหล้าอ่าเฮ็ดบัตรแรงงานเลยพี่น้องย้อนว่าอยากให้มันถูกต้องทุกอย่างเนาะเฮาอยู่เฮาใช้ชีวิตมันก็สบายใจพี่น้อง เสร็จแล้วล้างจานเสร็จแล้ว